สามสิ่งที่ไม่ควรพูดถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าจะ ฉันจะทำ ฉันจะสวย ฉันจะรวย ฉันจะเป็นมหาเศรษฐี ตัดคำว่าจะออกไปจากชีวิตเลยค่ะ แล้วเปลี่ยนคำพูดของเราใหม่นะคะ พูดว่าฉันรวย ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันเป็นมหาเศรษฐี เงินนั้นหาง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าสมองของเราบอกว่าเราทำมันได้นะคะคำที่สองนั่นก็คือคำว่าไม่ได้คำนี้เป็นคำที่ร้ายกาจมากเลยค่ะคำว่าไม่ได้นะคะ จะไปบล็อกสมองของเรา ให้เราไม่สามารถที่จะคิดว่าเราจะทำสิ่งนั้นยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนคำพูดใหม่ จากที่พูดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันสวยไม่ได้ ฉันเก่งไม่ได้ ฉันรวยไม่ได้หรอก ฉันเกิดมาในครอบครัวที่จน ฉันจะต้องจนไม่จริงค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนชีวิตยังไง ถ้าคุณมีความคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แค่คุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้ค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ ฉันรวย ฉันทำได้ ฉันสวยได้ ฉันเก่งได้ ฉันเป็นมหาเศรษฐีได้ค่ะ ไม่ว่าต้นทุนชีวิตของคุณจะเป็นยังไง คุณทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ค่ะคำที่สามนะคะ นั่นก็คือคำว่ายากค่ะคำว่ายากก็เป็นหนึ่งคำที่อันตรายมาก สิ่งนี้ยากจังเลย อันนี้ยากจังเลย ยากที่จะเป็นไปได้จังเลย คำแบบนี้เราจะไม่พูดมันอีกต่อไป เราตัดมันออกไปเลยค่ะ แล้วถ้าเราเห็นว่าอะไรมันยาก เราก็แค่ฝึกฝน ฝึกฝนในสิ่งที่เราไม่ถนัดค่ะ ทำมันบ่อยๆ ทำจนเกิดความเชี่ยวชาญ ทำจนเกิดความชำนาญ แล้วสิ่งที่ยากมันจะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วความสำเร็จจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ